สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง often Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะแนะนำนะครับสำหรับมือถือใครนะครับ ที่เวลาเสียงโทรออกโทรเข้ามันเบาเกินนะครับทั้งทั้งที่เรานะครับ เพิ่มวอลลุ่มหรือเพิ่มเสียงให้ถึงขีดขั้นสุดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ดังนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีนะครับตัวนี้จะเป็นเฉพาะ สำหรับมือถือ vivo นะครับหรือรุ่นอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่านะครับท่านผู้ชม ไปที่การตั้งค่านะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมากดที่นะครับ เสียงและการสั่นนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวที่เราวงไว้นะครับเสียงและการสั่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะครับ ตัวนี้อ่าสมมติว่าเราเราตั้งเสียงสุดเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ อ่าทีนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไป ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับข้างล่างนะครับ ตามที่เราตีกรอบ อ่าไว้นะครับ เอฟเฟกต์เสียงที่ปรับแต่งให้เหมาะกับหูมนุษย์นะครับตัวนี้แหละนะครับจะเพิ่มความดังของเสียงนะครับ นอกจากเราเพิ่ม volume แล้วนะครับตัวนี้จะช่วยให้เรา อ่าให้มือถือเรานะครับเสียงดังขึ้นนะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับตัวนี้ แล้วให้ท่านผู้ชมมากดที่เอฟเฟกต์เสียงที่ปรับแต่งให้เหมาะสมกับหูมนุษย์นะครับกดที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ กดสวิตช์เปิดไปเลยนะครับท่านผู้ชมกดเปิดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับความหมายตรงนี้คือต่ำกว่าอายุสามสิบปีก็คือเข้ากับหูเราเราก็เทียบเคียงว่า เราปรับมาที่ สามสิบถึงหกสิบ ปีนะครับการได้ยินของหูแต่ละบุคคลหรือแต่ละช่วงอายุจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นคนแก่หรือ อ่า การรับฟังเราไม่ค่อยดีเราก็มาปรับที่มากกว่าหกสิบปีตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครปกตินะครับก็จะอยู่ที่ช่วง สามสิบถึงหกสิบ ปีนะครับตัวนี้ อ่าแล้วกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะทำให้มือถือเรานะครับเสียงดังขึ้น อ่าเวลาคนโทรเข้ามาเข้ามานะครับมันก็จะเพิ่มวอลลุ่มให้เรา โดยที่ จะสามารถปรับแต่งเข้ากับหูของแต่ละบุคคลได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มความดังให้เราได้ยินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากการเพิ่มเสียงแล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ มือถือ vivo นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ถ้าเป็น Samsung ก็จะคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมลองไปปรับแต่งกันดูนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้เราก็ มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ถือว่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับกดติดตามกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ